พระราชบันทึก The Rainmaking Story มีความซึ่งเป็นที่มาของปฏิบัติการฝนหลวงว่า ในปี 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างทางที่เครื่องบินพระที่นั่งผ่านเทือกเขาภูพาน ทรงสังเกตว่าท้องฟ้ามีเมฆมาก แต่ไม่สามารถก่อตัวเป็นหยดน้ำตกมาเป็นฝนได้ จึงเกิดฝนทิ้งช่วงและความแห้งแล้งทั่วไป ทรงพระราชดำริว่าภูมิอากาศ ภูมิประเทศของไทย สามารถแปรสภาพให้เกิดฝนด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ได้ หลังจากทรงศึกษาจนมั่นพระราชฤทัยแล้ว จึงโปรดให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลนำไปทดลองปฏิบัติเป็นผลสำเร็จได้ฝนหลวงในเวลา 14 ปีต่อมา สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน